สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 9 มีนาคม 2564 ตอนนี้เป็นตอนที่ 51 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง เนื้อหาหลักการและกฎเกณฑ์ของดวงจีนในตำราดวงจีนที่เป็นสัญลักษณ์ลูกกุญแจต่อนะครับ ต่อไปเป็นวันอีกนะครับ วันธาตุไม้อีก เกิดอยู่ในเดือนจีนะครับ คือเดือนสี่ เดือนสี่เป็นฤดูร้อนของจีนนะครับ ธาตุไฟจะมีกำลัง ธาตุไม้จะเหี่ยวแห้ง ธาตุไม้จะเหี่ยวแห้งนะครับ เพราะว่าไม้ต้องไปเกิด ให้กำเนิดไฟนะครับ ธาตุไม้ให้กำเนิดไฟ ธาตุไม้จะเหี่ยวแห้ง ธาตุไฟมีกำลัง ให้เจาะจงใช้ธาตุน้ำกุ่ยนะครับ ถ้าไม่มีกุ่ยให้ใช้ยิ้ม ยิ้มที่เป็นธาตุน้ำเหมือนที่เป็นธาตุน้ำเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่มีกุ่ยนะครับ ให้ใช้ยิ้ม แต่กุ่ยจะดีกว่ายิ้ม แล้วต้องเอาแกหรือซิงมาช่วย ธาตุทองแกหรือธาตุทองซิงมาช่วยนะครับ มาช่วยให้กำเนิดธาตุน้ำนะครับ ธาตุน้ำก็จะได้รับแหล่งกำเนิด ธาตุน้ำก็จะไม่แห้งเหือด แต่ซิงจะดีกว่าแกนะครับ ธาตุทองที่จะมาให้กำเนิดธาตุน้ำกุ่ยนะครับ เขาบอกธาตุทองซิงจะดีกว่าธาตุทองแก ถ้าใช้ธาตุทองแก <coughs> ก็ได้แต่ก็ไม่ควรภาคีกับอีกนะครับ ถ้ามีกุ่ยปรากฏออกมา แล้วมีแกหรือซิงปรากฏออกมาด้วย แล้วราศีล่างควรพบ ธาตุทองซิมและหรือธาตุทองอิ่วเขาบอกราศีล่าง ควรพบธาตุทองซิมหรือธาตุทองอิ่วนะครับ ถ้าเกิดมีแกหรือซิงมาช่วยกุ่ยนะครับ ก็จะสอบคัดเลือกเข้ารับราชการได้อย่างแน่นอน และจะมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์ นะครับ แล้วก็จะขอยกตัวอย่าง ว่าถ้า มีกุ่ยอยู่ราศีบนปรากฏออกมานะครับ ในตำราบอก เราจะอยู่ให้กุ่ยอยู่ปีก็ได้อยู่เดือนก็ได้ หรืออยู่ <coughs> เวลาก็ได้นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูในปฏิทินนะครับ วันที่ 17 พฤษภาคม 2564 นะครับ ดิถีวันเป็นอีกนะครับธาตุไม้อีก เกิดอยู่ในเดือนจีนะครับ แล้วพอดีปีนี้นะครับ ปีซิงที่เขามีกุ่ยอยู่พอดีอยู่ เดือนกุ่ยฮะ อย่างที่เขาบอกนะครับ อย่างที่ตำราเขาบอกมีกุย มีแค่กุยนะครับ แล้วก็ควรมีธาตุทองมาให้กำเนิดกุยด้วยนะครับธาตุทองก็คือธาตุทองซิงนะครับที่เมื่อกี้บอก ซิงจะดีกว่าแกนะครับถ้าไม่มีซิงก็ใช้แกก็ได้แต่แกควรอยู่ตรงนี้ไม่ควรอยู่ตรงนี้เพราะเดี๋ยวแกภาคีกับอีกนะครับเขาบอกแกก็ไม่ควรภาคีอีก บังเอิญ ช่วงเดือนนี้นะครับเดือนกุยจีพอดี เราก็ได้ธาตุทองซิง ของปีนี้นะครับ ปรากฏว่า ตามที่ตำราเขาบอกเลยนะครับ แล้วเพราะว่าทองให้กำเนิดน้ำนะครับ ในขณะเดียวกันน้ำมันก็นั่งอยู่บนธาตุไฟนะครับก็ไม่มีกำลังคือมีธาตุทองมาคอยให้กำเนิดธาตุน้ำก็จะไม่แห้งเหือดนะครับมีแหล่งกำเนิดตลอดเวลานะครับ ถูกไฟเผาก็จริงนะครับแล้วทองนี้ก็ยังมีธาตุดินให้กำเนิดอีกช่วงหนึ่งนะครับทอง ดินเกิดทองทองเกิดน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับ ฉะนั้นกุยนั่งอยู่บนธาตุไฟก็ไม่แห้งเหือดนะครับ แล้วถ้าให้ดีเขาบอกว่าราศีล่างควรมีธาตุทองซิมหรือธาตุทองอิ่วก็ได้นะครับ เพื่อให้ธาตุทองซิงตัวนี้ มีรากนะครับมีตัวเกิดอีกทีนะครับ เราก็เลือกเอา วันเวลานะครับเวลาอิกอิ่วก็ได้นะครับ เวลาอิกอิ่วเราก็จะได้ซิงทิว กุ้ยจีอิกทิวอิกอิ่วนะครับ ตำราเขาบอกถ้าได้อย่างนี้นะครับ ก็จะมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์ได้นะครับ ต่อไปนะครับดิถีวัน ธาตุไม้อีกนะครับเกิดอยู่ในเดือนโง่ยังอยู่ในฤดูร้อนอยู่นะครับอันนี้เป็นช่วงตอนกลางของฤดูร้อนนะครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นช่วงตอนต้นของฤดูร้อน เขาบอกว่าตำราบอกว่า ในครึ่งเดือนแรกของช่วงตอนกลางฤดูร้อนเนี่ยคือเดือนโง่เดือนห้านี่นะครับ ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยเขาบอกให้ใช้กุย ครึ่งเดือนแรกให้ใช้กุย แล้วก็มีธาตุทองไม้กำเนิดธาตุน้ำด้วยนะครับเหมือนกับในเดือนสี่เมื่อสักครู่นี้นะครับ ใช้หลักการเดียวกันนะครับแต่ว่าครึ่งเดือนหลังเขาบอกว่า ครึ่งเดือนหลังของเดือนโง่นะครับ เขาบอกว่า ให้ใช้เปี้ยกับกุย ถึงจะมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์นะครับ ครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนหลังเดี๋ยวผมจะ พูดให้ผมจะชี้ให้ดูนะครับ ตำราเขาบอกครึ่งเดือนแรกก็คือศาสตร์แรกนะครับหมั่งเจ้งนะครับ บางคนอ่านว่าหมั่งจ้งก็ได้นะครับ ในเดือนห้าเดือนโง่นะครับเดือนห้าของจีนเนี่ยเขาก็เดือนหนึ่งเขาจะแบ่งเป็นสองศาสตร์ศาสตร์แรกกับศาสตร์หลัง ในตำราบอกว่า ถ้าธาตุไม้อีกเกิดในเดือนโง่ ศาสตร์แรกเนี่ย ก็คือศาสตร์หมั่งเจ้งนะครับเขาบอกว่าให้ใช้กุยนะครับให้ใช้กุย ให้ใช้ธาตุน้ำกุยนะครับ ก็จะมีความร่ำรวยนะครับ แล้วเราก็มาดูปฏิทินนะครับ ปฏิทินวันที่ 6 มิถุนายนนะครับ 2564 นะครับ ในตรงนี้เขาบอกว่าวันที่ 25 ของจีนนะครับ จะเข้าสู่ศาสตร์หมั่งเจ้งนะครับหมั่งเจ้งหรือหมั่งจ้งเวลาอิ่วนะครับ เวลาอิ่วก็คือ เวลาช่วงเย็นๆนะครับ ช่วงประมาณ 5 โมงถึงทุ่มหนึ่งประมาณนี้นะครับ แต่นี่มันเป็นวันที่ 26 ของจีนนะครับแสดงว่าเขาเข้ามาวันที่ 25 แล้วนะครับศาสตร์แรกนะครับ 26 เข้าสู่ศาสตร์แรกแล้วนะครับของเดือนโง่ ก็คือดิถีวัน ธาตุไม้อีกเกิดเดือนโง่นะครับเขาบอกว่าให้ใช้ธาตุน้ำกุ่ยเลยนะครับ ธาตุน้ำกุ่ยคราวนี้ เขาบอกให้ในขณะเดียวกันถ้าใช้ธาตุน้ำกุ่ยแล้วก็ต้องมีธาตุทองมาให้กำเนิดธาตุน้ำด้วยนะครับ อันนี้มันมีธาตุทองนะครับเป็นปีซิงทิ่ว มันได้พอดีแล้วครับคราวนี้เราก็เลือกเอาเวลากุ่ยนะครับ เวลากุยบีนะครับมาใส่นี่ครับ อันนี้เป็นปีเดือน วันเวลานะครับ ในนี้เขาไม่มีกุยนะครับ เราก็เอาเวลากุยบี กุยบีนะครับมันก็ได้ตามที่ตำราเขาพูดนะครับ มันก็จะได้เป็นปีซิงทิ่ว วันกะโง่ เดือนกะโง่วันอิกอิ่ว เวลากุยบีนะครับ แล้วดิถีวัน ก็มีกำลังนะครับเพราะว่ามีกุยให้ธาตุน้ำกุยให้กำเนิดธาตุไม้นะครับแล้วก็ยังมีธาตุไม้ที่เป็นธาตุเดียวกันนะครับ ถือว่ามีกำลังนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับอย่างที่ตำราเขาพูดนะครับ อันนี้คือศาสตร์แรกนะครับศาสตร์แรกของเดือนโง่นะครับ ต่อไปเราจะพูดถึงศาสตร์ที่สองนะครับ ต่อไปเขาบอกถ้าเป็นศาสตร์ที่สองนะครับ เมื่อกี้หมั่งเจ้งนะครับ เที่ยวนี้เป็นแห่จีศาสตร์ที่สองของเดือนโง่นะครับธาตุไม้อีกเกิดในเดือนโง่ครับ แห่จีนะครับเขาบอกว่า ถ้าเป็นศาสตร์ที่สองแห่จีต้องใช้เปี้ยกับกุยนะครับ เปี้ยกับกุยนะครับถึงจะมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูนะครับดูในปฏิทินนะครับ วันที่ 26 มิถุนายน 2564 นะครับ นี่ครับศาสตร์แห่จี เป็นศาสตร์ที่สองของเดือนโง่นะครับอันนี้เวลาโง่นะครับ เข้าสู่ศาสตร์เวลาโง่ 11 โมงถึงบ่ายโมงครับ วันที่ 12 นะครับอันนี้วันที่ 17 แล้วนะครับ เข้าตั้งแต่วันที่12นะครับแล้วก็นับมาแล้วมาถึงวันที่17มันจะมีเป็นวันอีก ดิถีวันธาตุไม้อีกนะครับเกิดในเดือนโง่นะครับเขาบอกว่าต้องมีเปี้ยกับกุย เขาบอกว่าต้องมีเปี้ยกับกุย นะครับ ซึ่งไม่เหมือนกับศาสตร์แรกนะครับ คราวนี้ ใน ปฏิทินนะครับ เขาไม่มีเปี้ยกับกุยนะครับ เราหาได้ก็เฉพาะตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะเลือกเปี้ยนะครับ เปียชื่อเราก็ไม่ได้กุยนะครับแต่ถ้าเราจะเลือกกุยบีนะครับก็ไม่ได้เปี้ยนะครับ เท่ากับว่าอันนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้เราก็ผ่านไปนะครับ ไปหาของวันอื่นต่อนะครับ ต่อไปนะครับดิถีวันธาตุไม้อีกนะครับเกิดในเดือนบีก็ปลายของฤดูร้อนนะครับเป็นช่วงตอนปลายของฤดูร้อน เป็นธาตุดินนะครับบีตัวนี้ เขาบอกว่า จะมีลักษณะที่แห้งและหนาวเย็นนะครับ ถ้าราศีล่างได้สำเร็จเป็นไตรภาคีธาตุไม้นะครับถ้าราศีล่าง สำเร็จเป็นไตรภาคีธาตุไม้คือ มีไหเบ้าบีนะครับ ไหเบ้าบีหรือไหเบ้าบีอย่างนี้ไหเบ้าบีอย่างนี้ก็ได้ครับ ไหจะอยู่ตรงนี้ก็ได้จะอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับแต่เบ้าก็อยู่ตรงนี้ครับ ไหเบ้าบีหรือว่าไหเบ้าบีอย่างนี้ก็ได้นะครับเขาบอกต้องมี ไตรภาคีธาตุไม้นะครับ เพื่อสนับสนุนธาตุไม้อีกให้มีกำลังนะเพราะว่าธาตุไม้อีกเกิดในเดือนบีนี่ กำลังจะหมดไปแล้วนะครับ เพราะว่าจะมีลักษณะที่แห้งและหนาวเย็นนะครับ ถ้าราศีล่างได้สำเร็จเป็นไตรภาคีธาตุไม้ ครับไหเบ้าบีก็ไม่ควรพบเห็นแกกับสิง ราศีบนไม่ควรมีแกกับสิงนะครับ แกกับสิงไม่ได้นะครับ ธาตุไม้อีกจะไม่ได้รับ ถ้าไม่มีแกกับสิงธาตุไม้อีกก็จะไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ แล้วราศีบนพบเห็นเปี้ยกับกุยนะครับ ปรากฏออกมา แล้วไม่มีโบกับกี้นะครับไม่มีธาตุดินโบธาตุดินกี้ด้วยนะครับ มีสองตัวนี้นะครับแล้วไม่มีโบหรือไม่มีกี้หรือไม่มีแกแล้วก็ไม่มีซิงด้วยนะครับก็จะมีความร่ำรวยมากและมีตำแหน่งยศศักดิ์สูงนะครับ ตำราเขาบอกครับแต่ข้างล่างต้องเป็นไหเบ้าบีครับ ไหเบ้าบี หรือว่านี้ก็ได้ไหเบ้าบีอย่างนี้ก็ได้นะครับ มาสนับสนุนดิถีวันนะครับให้มีกำลังนะครับ เพื่อรับ สภาพได้นะครับ ต่อไปเราก็มาดูปฏิทินนะครับ วันที่ 26 กรกฎาคมนะครับ 2564 นะครับ ตำราเขาบอกว่า ธาตุไม้อีกเกิดในเดือนบีต้องมีราศีบนเป็นเปี้ยกับกุยนะครับ ถ้าเราดูในปฏิทิน นะครับมันดิถีวันเป็นอีกนะครับเกิดในเดือนบีนะครับ ถ้าเราจะเอาเปี้ยนะครับมันก็ไม่ได้กุยนะครับถ้าเราจะเอากุยมันก็ไม่ได้เปี้ยอันนี้ก็คือไม่ได้นะครับ ราศีบ้างล่างเป็นหายเบ้าบีก็ได้นะครับตรงนี้เป็นเบ้าถ้าเราเลือกกี่เบ้านะครับกี่เบ้านี้ก็เป็นหายเบ้าบี ก็ได้ส่วนหนึ่งของเขานะครับ แต่เขาบอกว่าไม่ควรจะมี ธาตุดินกี้แล้วครับ อันนี้เราก็ ไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้ครับ แต่จริงๆหลักการอื่นถ้าเราใช้หลักการอื่น ในการหลักการของดวงจีนในหลักการของตำราอื่นนะครับ มันก็ยังมีพอมีทางได้นะครับ แต่ในที่นี้เราใช้หลักการของตำราที่เป็นสัญลักษณ์ลูกกุญแจนะครับเขาก็จะเป็นอีกหลักการหนึ่งนะครับ ที่พูดถึงดวงชะตาจะมีความร่ำรวยหรือตำแหน่งยศศักดิ์นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ใช้ตำรานี้ตำรานี้เขาหาไม่ได้จริงๆนะครับ เราก็ไปหาตำราอื่นแทนนะครับมาวิเคราะห์เพื่อหาดวงที่มีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์ได้นะครับ มันก็ยังมีหลักการอื่นๆที่จะใช้ได้ครับแต่ในที่นี้เราใช้เฉพาะหลักการของ ตำราดวงจีนที่เป็นเสลักษณ์รูปกุญแจเท่านั้นนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่ง กดทั้งหมดกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ